สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศรายการเฮานะครับในวันพ่อเลาะผ้าเลาะล่ะครับพี่น้องมาหอดทักทายคุณพ่อกันสวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
พ่อซื้อหยัง
พ่อชื่อซื้อคุณยาโอดครับ
บ้านตำบลอำเภอ
บ้านดอนนาแก่ อำเภอเมืองจังตำบลหลวงครับ
ตำบลหลุบอำเภอเมือง
ครับ
โอ้ยคุ้ยแม่ตาสาวตะกี้บ่พ่อนี่
ครับ
เราซื้อหยังก่อนพ่อ อีนั่งหยังก่อนนี่ ลูกยกมงคลบ่มันบ่ ตัวนี้เป็นลูกยกมงคลได้ลูกจักตัวหรอพ่อ
เรียตัวเดียวนี่ครับ
ตัวเดียว
ครับ
ลูกสาวหรือลูกชาย
ลูกสาวครับ
ลูกสาวลูกสาวเป็นลูกตัวไหน
ลูกกัน เพชรน้ำโขง
เพชรล่ำโขง พี่น้องเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งปาดเบิ้งหน้าเขา เหลืองอุยหุยพูดล่ะ คักบ่ ได้จักเดือนพอ
ได้หกเดือนนี้ละ
หกเดือนปาดตัวเมียหางปานหางแขะพูดล่ะ ท้ายบักนาวตัดบักไงเลยเบื้องหน้าแม่ แม่ว่างหันนี่ผมวัดร้อยห้าสิบเจ็ดพี่น้องครับ ร้อยห้าสิบเจ็ด
อย่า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 
นี่ เบื้องเอาเป็นลูกยกมงคลแม่นบ่พอ
ครับ
พูดล่ะ พูดล่ะ เอาคันพี่น้องบ่เสือมาวัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ มาวัดเอาหน้าคอกนี่ ลูกตัวแรก เราหันทับบ่แม่เรา
ยังไม่ทันทับครับ
หันเป็นสัตว์บ่
ฮะ
หันเป็นขึ้นบ่
ขึ้นขึ้นหรือว่าลูกน้อยก็ได้วะ
ขึ้นเทื่อนึงแล้วมันบ่โอ้ย
เออ หรือว่าลูกน้อยก็ได้เดียวตัวลูกมัน
เออเออป้องไว้แม่ป้องไว้เอามานี่พ่อ ลูกกับแม่มือนี่คันคันพี่น้องมักนี่เปิดจักบาท
สามครับสามแสน
สามขีด
ครับ
บอกร่องได้จังหน่อยวะ ขอค่ารถได้จังหน่อยวะ
ยังว่า
ฮะ
รอได้แต่ว่ารถไม่ได้
ว่าคือว่าห้องสี่แสนไปรถ
ถูกว่าบ่ห้องพันบ่ห้องพันเนี่ยมันห้อง
เป
เออิ
ดสามแสนมาขอเอาเด้อ
เออ
มาขอเอาพี่น้อง
เออ
ลูกสาวเพชรลำโขงเอกสารนี่ว่าพอนี่
เออมีอยู่
ครบปัดเลยหุ่นตัวเมียขาวจานพัน เอาเอาแม่แล้วเข่าคอกพอยางเลย
ครับ เนี่ย
บ่มีตำหนิเอาพอเนาะ
ครับ
เอายางยางเอาเข่าคอกยางเหมือนกันน่ะ
เอาไปลูกไป
พูดล่ะถ้ามันยางกันน่ะ
ไป
ร้อยห้าสิบเจ็ดพี่น้องครับผ่อนซ่อนหลายพูด เอาสามขีดมาท่านกับท่านมาบ่ท่านเพิ่นขายก่อน เฮ็ดจังไดบาทนี่พูดล่ะ ตัวที่สองบาทนี่ปื้ย คุ้ยตัวนี้เป็นคุ้ย เข้าตากรรมการได้พี่น้อง เป็นยังคือเข้าตากรรมการ บ่มีมองแวบเลย <laughs> ท้องบ่พอ
ว่างอยู่แต่ว่าพระท่านตรวจ
ท้องบ่ตรวจ
อ่า
ท้องบักเดนี่
ไอ้บักเนี่ยบัก มังกรขาว
บักมังกรขาว
เออ
เบิ่งพี่น้องครับพุ่น แขนอันตันคุ้ยดำใส่มังกรขาวเขาอุ้มบาดงามบักคักเลย พูดล่ะเบิ่งเอาเบิ่งเอา เบิ่งตาแต้มเบิ่งตาแต้มเบิ่งเขาเบิ่งข้อคาด เบิ่งหน้าอกพุ่นปาดบักเผาบักไงเลยเห็นบ่ ตัวนี้จักบาทดิพอ
เออ
ตัวนี้
ตัวนี้ห้าขีด
หาขีดไม่หาขีดจะได้หาหมื่น
เออนะหาหมื่นนะ
หาขีดก็หาแสนต้นแล้วเนาะ
<laughs> ห้าหมื่น
ตัวนี้หาหมื่นพี่น้องครับ เอานี่ความสูงกับยี่ร้อยสี่สิบแล้วพอเนาะ
เออ
นี่ตัวนี้ เป็นจังได สนใจมากทักเลยมีตำหนิบ่หางดอกวะ
บ่ครับ
ขาเสียบ่
บ่
เอาบ่เสียเอาพ่อบอกบ้านบอกบ้าน
บ้านดอนนาแกหมู่แปด
ตำบล
ตำบลรวบอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับ
อำเภอเมือง พ่อโอด
พ่อโอดครับ
เดี๋ยวผมใส่ใส่เบอร์หน้าจอไว้พ่อพ่อจำเบอร์บ่ได้ผมใส่เบอร์หน้าจอไว้เด้อ
ครับ
จังโทรถามพ่อโอดโดยตรงคุณแม่ยังเกาะ
คุณแม่แม่เนา
คุณแม่เน่าเด้อเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ
ครับครับ
สวัสดีครับพ่อครับ
ครับ